ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูต้นยางนา ที่ปลูกอยู่ที่ว่าการอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้ผ่านมาเจอก็เลยถ่ายคลิปซะหน่อยครับ ต้นไม้โตนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณ 40 ปีแล้วมั้งครับผมว่าเนี่ย นี่ครับ ความสวยงามของต้นไม้ ปลูกอยู่ริมถนนครับ อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอคำม่วงเลยครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ชื่นชอบต้นไม้ก็เลยผ่านมาเจอก็เลยถ่ายเก็บประวัติไว้ครับ คนชอบต้นไม้ อยู่ที่ว่าการอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ต้นโตครับมีเยอะนะครับ ปลูกอยู่ข้างทางพอดีเลย หน้าที่ว่าการอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ